คุณผู้ชมครับในช่วงที่แล้วนะครับเราได้นำเสนอถึงเรื่องราวของต้นกระบองเพชรไปแล้วใช่ไหมครับแต่เรื่องราวของต้นกระบองเพชรไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ
อ๋อ อันนี้นี่คือตลาดบางค้อมาร์เก็ต ร้านชื่อดำเนินการ์เด้น พี่ขายอยู่ตรงนี้มาสิบปีแล้วค่ะ เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นแนวแคคตัสอะค่ะซะส่วนใหญ่ แล้วก็ไม้ชื้นจากสวนถาด ที่การดูแลคืออ่าได้แสงแดด อ่าน้ำสัปดาห์ละครั้งโดยประมาณ ไม่ไม่ชอบน้ำ แต่ว่าถ้ามันมีแบบไม้อวบน้ำก็คือจะอาทิตย์หนึ่งประมาณสองครั้งการให้น้ำนะคะ แต่ถ้าตัวตัวที่เป็นหนามๆก็คือสัปดาห์ละครั้ง ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็มาซื้อแจกกันนะ เอ่อพวกหนามๆเลยเพราะว่า เอ่อ เด็กวัยรุ่นส่วนส่วนใหญ่ตอนนี้นิยมไปวางหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่ว่าตัวที่จะไว้หน้าคอมได้คือต้องเป็นหนาม ถ้าไม่มีหนามมันจะไม่ดูด ส่วนหนามคือส่วนที่ดูดรังสีจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม้สวยงามอย่างเช่นพวกเนี้ยไม้ต่อยอดก็นิยมให้เป็นของขวัญกัน แล้วก็พวกจัดสวนชุด ชุดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมาะสำหรับโต๊ะทำงาน ก็มอบให้เป็นของขวัญกันได้ โอ้ตอนนี้แคคตัสมาแรงค่ะ ทั้งปีเลยสองปีมาแล้วค่ะ ถึงตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ ยังขายได้ตลอด ส่วนใหญ่รุ่นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ที่มานี่เขาจะมีความรู้มาจากคอมพิวเตอร์กันทางเน็ต สื่อมันจะค่อนข้างกว้างกว่าสมัยก่อน เสร็จแล้วเนี่ยคือเขาก็จะดูว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอะไรแรงเขาก็จะมาตามหาตามร้าน แล้วแต่จะเจอของใคร บางทีก็มาดูว่า เริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็จะให้พี่แนะนำว่าควรจะเลี้ยงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะรู้มาก รู้มาเยอะจากเน็ตนะ ก็มาหาข้อมูลแล้วก็มาหาของจริงแค่นั้นเอง จริงๆแล้วถ้าถ้าโดยทั่วไปไม้ไม่ต้องได้แสงแดดมันต้องได้แดดช่วงเช้าอยู่แล้วแต่ปัจจุบันคนที่จะเล่นแคคตัสเนี่ย คือไม่ไม่เน้นว่าอยู่ตรงไหนอยากจะไว้ในบ้านเพราะความสวยงามอยากไว้ที่บ้าน ในในภายในนะคะจริงๆมันไม่ใช่แต่ว่าพี่ก็จะแนะนำว่าเล่นได้เลี้ยงได้ในบ้านแต่ต้องเอามารับแสงข้างนอกบ้าง อย่างน้อยๆสัปดาห์ละสองครั้งพร้อมให้น้ำไปเลยหนึ่งครั้งเอ่อถ้าแสงปกติคือได้แสงตอนเช้าก็สัปดาห์ละครั้ง น้ำก็สัปดาห์ละครั้งแสงทุกวันยิ่งดีแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องอยู่ในออฟฟิศหรืออยู่ภายในบ้านก็ควรเอาออกมารับแสงข้างนอก แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาออกมาเปรี้ยงเลยนะก็คือเหมือนเราอยู่ข้างในในร่มเราจะออกสนามเนี่ยก็ต้องค่อยๆถูกปะไม่งั้นก็จะน็อกได้ ไม้ก็เหมือนกันมันก็จะไหม้เพราะว่ามันเคยอยู่ในที่ที่ร่มแล้วอยู่ไปโดนแดดจัดเลยเพราะฉะนั้นไม้ที่อยู่ภายใน วิธีแนะนำของพี่ก็คือให้เอามาไว้ชายคาให้มันได้แสงผ่านๆพอแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่ปัญหาที่ตายคือหนึ่งคือจริงๆไม้ทะเลทรายถ้ามาถามตรงที่ร้านเนี่ยจะไม่แนะนำให้เลี้ยงในบ้าน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงในบ้านเราก็ต้องบอกสภาพเขาว่าต่อไปคือตายแน่นอน นะแต่ว่าวิธีถ้าคุณขยันเอามารับแสงอย่างที่พี่ว่านะคืออาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งก็สามารถอยู่ได้มันไม่ใช่ว่าตายเฉียบพลัน ยกเว้นไม้ที่ว่าตัด แยกหน่อมาไม่นานรากยังเดินไม่เต็มที่เนี่ยไม้พวกนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ส่วนใหญ่ที่สวนจะเป็นไม้เพาะเมล็ด เพราะฉะนั้นมันอายุของการที่จะมาขายในไซส์ประมาณนี้ ก็คือปีครึ่งขึ้นไป ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือน เพราะฉะนั้นความแข็งแรงมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในร่มโดยที่ไม่เอาออกมาเลย ก็อยู่ได้ สามสี่ เดือนสบายๆ เพียงแค่ว่า ทรงต้น รูปแบบต้นมันจะเสียไป เพราะว่าไม้คือมันเคยได้มัน นิสัยเขาชอบแสงใช่ไหมพอมันอยู่ในที่ร่มมันก็พยายามหาเอนหาแสง เพราะฉะนั้นบางคนที่ไว้ริมหน้าต่าง มันถึงได้เอียงไปหาแสง เพราะฉะนั้นต้องคอยหมุนเขา ถ้าเรารู้วิธีปรับเปลี่ยนหรือดูแลเขาอะมันได้มันเลี้ยงได้ แต่ถ้ามาถามเป๊ะๆจะบอกก่อนเลยว่าคือไม่ได้ แล้วก็บอกว่าได้คือวิธีเป็นแบบไหน แต่ส่วนใหญ่บางที่เขาจะไม่ค่อยแนะไง เอ่อร้านจะอยู่ เลยโล โลตัสบางใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นพัดมอ ก็คือตลาดบางค้อมาร์เก็ต เอ่อถนน แถวนี้เขาเรียก บางบางบัวทองสุพรรณอ่า แล้วก็เบอร์โทรพี่เก๋ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง สาม ห้า สี่ หก สอง ค่ะ หรือใครสนใจจะไปเที่ยวที่สวนก็ได้นะคะ อยู่ดำเนินสะดวกราชบุรี เบอร์พี่อ๋อย สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า อันนี้ต้องโทรนัดนะคะ เพราะเราไม่ได้สวนเปิด ถ้าใครอยากชมก็ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ในเรื่องของการให้น้ำต้นกระบองเพชรนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดิน แดด ลม ก็มีส่วนด้วยค่ะ ถ้าโดนแดดมากน้ำก็จะต้องให้มากตาม ถ้าโดนลมมากก็ต้องรดน้ำมากด้วย ส่วนถ้าดินโปร่งค่ะ ก็ต้องรดน้ำบ่อยหน่อยนะคะ หากดินแน่นแห้งช้าก็รดน้ำบ่อยหน่อย อันนี้ก็ต้องสังเกตเอานะคะ ต้องแยกให้ออกทีละอย่างก่อนเช่นกัน แต่กรณีที่ดินโปร่ง ลมแรง แดดแรง ต้นไม้ก็จะเหี่ยวเลยนะคะ ควรจะรดน้ำบ่อยหน่อย ถ้าดินเนื้อค่อนข้างอมน้ำ แดดแรงไม่มีลม ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าดินแห้งจัดต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะถ้าดินมันแข็งจะอมน้ำช้า จะต้องใช้เวลานานหน่อย กว่าน้ำจะซึมผ่านเนื้อดินจนชุ่ม พอที่จะให้รากของต้นไม้ดูดน้ำไว้จนอิ่มพอเลี้ยงลำต้นได้เลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ทั้งนี้ยังต้องใส่ใจในเรื่องของสายพันธุ์ด้วย เพราะบางสายพันธุ์ชอบน้ำ บางสายพันธุ์ไม่ชอบน้ำเลยก็มีค่ะกระบองเพชรที่โตไวหรือโตช้า มีความแตกต่างต่อการให้น้ำเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากระบองเพชรที่จริงแล้วเป็นพืชที่อยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกันเยอะ นิสัยก็เลยแตกต่างกันค่ะ ในเรื่องของดินค่ะ หากพูดถึงเรื่องดินนั้น ดินที่ดีจะไม่อมน้ำมากจนเกินไปค่ะ เป็นคำตอบสุดท้ายที่ดินกลางๆ จะให้ได้กับไม่ได้หลายชนิดค่ะ ข้อควรสังเกตก็คือมีการระบายน้ำได้ดีค่ะ อาหารพอราคาถูกหาได้ง่าย ส่วนปุ๋ยค่ะคุณผู้ชม ปุ๋ยธรรมชาติที่เป็นส่วนผสมในดินปลูกจะเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว ส่วนปุ๋ยเคมีทางรากนั้นเป็นอาหารเสริมปุ๋ยเคมีทางใบค่ะ เป็นอาหารใช้ในขณะที่รากนั้นมีปัญหา หรือต้องการเร่งให้เห็นผลไว ก็อาจจะใช้เป็นบางช่วง ระยะเวลาในการใส่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมด้วยนะคะ ประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ไม่มากก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่างที่ได้ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าแสงในหลอดไฟ โทรทัศน์และคอมพิวเตอร์ เมื่อมีการใช้งานนานๆ จะส่งผลต่อสายตา ซึ่งจะก่อให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุตา และแสบตา ไปจนถึงขั้นปวดศีรษะและอาเจียนค่ะ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์นั้นค่ะ สามารถทำให้เกิดโรคต้อกระจกเร็วกว่าเดิม หรือปัญหาประสาทตาเสื่อมเลยก็ได้นะคะ ซึ่งการวิจัยค่ะพบว่าหนามของแคคตัสหรือกระบองเพชรเป็นสื่อดูดรังสีจากโทรทัศน์และคอมพิวเตอร์ ยิ่งกระบองเพชรที่มีหนามมากก็น่าจะดูดรังสีได้มากค่ะ สำหรับจักษุแพทย์ของไทยกล่าวว่าการที่กระบองเพชรสามารถดูดรังสีได้นั้นน่าจะเป็นเพราะว่าพืชสีเขียวนั้นมีคลอโรฟิลล์รับแสงแดดอยู่แล้วในการปรุงอาหารฉะนั้นค่ะกระบองเพชรมีสีเขียวมีโอกาสดูดซับรังสีจากคอมพิวเตอร์ได้บางส่วนแทนที่จะกระจายให้ผู้ใช้โดยตรงเท่านั้นค่ะปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมนิยมนำมาตั้งหน้าคอมพิวเตอร์กันมากขึ้นบางคนก็นำมาตั้งไว้เพื่อความสวยงามเพราะต้นกระบองเพชรนั้นมีขนาดเล็กสามารถวางหรือประดับไว้หน้าจอได้นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นกระบองเพชรที่รายการ Bangkok Green ของเรานะครับได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันผมคิดว่าคงมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับคงที่อยากจะลองนำเจ้าต้นกระบองเพชรไปเลี้ยงดูแล้วใช่ไหมล่ะครับและที่สำคัญนะครับต้นเจ้ากระบองเพชรเนี่ยเลี้ยงไม่ยากเลยนะครับและใช้พื้นที่ในการปลูกน้อยมากครับและสามารถนำไปวางไว้บนโต๊ะทำงานริมหน้าต่างและเวลาที่มันออกดอกนะครับมันจะมีดอกออกมาน่ารักมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับและในช่วงหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนกับสวนสาธารณะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ